สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่นในเกม The King of Fighters Star อ่าพบกับซัมเมอร์นะอ่าฮะน้องเหี่ยวชิงฮู อ่าก็อยู่บนเรือโจรสลัดของ วันพีชของลูฟี่หรือเปล่าเรือโกเมลี่หรือเปล่าเรือเมลี่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอยากให้คนลัมโบมาไวๆจัง ไม่อยากลองเพชรลองรูบี้เนี่ยเออสี่พัน อ่าวันนี้ก็ผมมาสายนะที่จริงมันอัปเดตแต่เมื่อวานแล้วแต่ผมมีเกมอื่นต้องอัปเดตแล้วก็มันยังไงอะ เกมอื่นลงก่อนนะผมว่าเอ้ยมันไม่ทันแล้วมันงานก็ยุ่งนะก็เลยว่าอ่ะก็ผัดอีกวันก็ได้ก็ขออภัยด้วยนะที่ผมมาช้านะ ก็มาสุ่มเลยครับไป อ่าก็เป็นบีเจเน็ตนะอ่ากับน้อง อ่ากาซูมินะชุดว่ายน้ำเดทก็เกลือเหมือนเดิมที่กากที่แกก อ่า balance สีน้ำเงินกับหมัดสีเขียวนะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดก่อนว่าการ์ดน่าสนใจไหม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อืมความเสียหาย ปล่อยพลังเหรอของ Fighter Extreme อันนี้ต้องหาประเภทพวกปล่อยพลังนะสไตล์ใช้ไม่ค่อยดี เมื่อ fighter หญิงทำ skill เข้าเป้าพลังโจมตีของตนเองบวกสามเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณความเสียหาย critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ fighter Extreme ทำ เป้าหมาย ความเสียหายปริมาณความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ skill เข้าเป้าอยู่ในสถานะหิมะกัดพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมอันนี้ skill ก็จะดีนะ skill ที่มีหิมะกัดอ่ะเออของพวกสองนางน่าจะมีหิมะกัดนะ อ่าก็ประมาณนี้เดี๋ยวดู op ก่อน หาพ่อไม่เจอ <laughs> หาพ่อไม่เจอ อ๋อน่าเป็นการซูมิหาพ่อไม่เจอ เอ่ออะไรเนี่ย เมื่อ Fighter Extreme แต่ F skill เข้าเป้า ปริมาณความเสียหาย critical เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นานเจ็ดวินาทีอ๋อก็ปกตินะแต่เพิ่มบางโจมตีก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคดีนะการเนี้ย op เนี้ยค่อนข้างจะดีนะ ก็เนี่ยพ่อนะอยู่เนี่ยเออเนี่ยพ่อพ่อพ่อมันอยู่เนี่ย เออมันมีตาสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันอ่ะเออ เออยังไง อ่าโอเคการ์ดนี้ก็สุ่มถ้าไม่ตายเฉพาะหรือเปล่าดูก่อนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย บีเจเน็ต <laughs> เสียงหัวเราะนาง ไอ้อ๋อนี่ก็จะดีนะในอ่า leader skill นะ leader พลังโจมตีของ fighter สีเขียวเพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอืม อ๋อนี่มีหิมะกัดกับปล่อยพลัง โอเค เซตของเขาน่าจะใส่ได้นะ อ๋อมีปล่อยพลังไง ขอขอดูหน่อยที่มันยังไง อ๋อน่าใช้ยากน่าดูนะ ยาก โอ้ย ถ้าจับ ตบจับในทีเดียว เป็นไง อ๋อของนางใช้ของเก่าได้
こいつ
เออถ้าถ้าได้ถ้าได้มาก็ดีนะ มันใช้การ์ดสีทองได้อ่ะเออ
ごめんあそばせ。
<laughs> ลืมตัว โคตรน่ารักอ่ะ นะฮะ คือทรายเหรอ คือทรายและแคนนอน
いけいけ。
โอ้ยสวยกว่าตัวอื่นอีกถ้าไม่ตาย เออ นึกถึงไอ้นั่นอ่ะไอ้คิวติเกีย นึกถึงคิวติเกียเลย ของคาซูมิอ่ะ ของคาซูมิอ่ะ ดึมดึมดีจริงบิจิเน็ตผมอยากได้นะแต่ไม่อยากสูงไม่เยอะ ยังไง มีบักกัดเหมือนกันผลพลังเหมือนกันโอ้เหมือนกับบิจิเน็ตนะ สกิล ยังไงนะ ใช้ล่มเลย เออธรรมดาธรรมดา ใช้ล่มจริงด้วย เออ เออสีที่ธรรมดามาก จืดชืด นางเป็นซับนะซับไปกับตัวเองนะเออ ถ้ายืนก็ไม่ค่อยจะสวยแล้วเออผมไม่ชอบอ่ะอ๋อถ้าไม่ตายได้ได้สามสามใบเลย อันนี้ถ้าไม่ตายใหม่ อือหือ เอาไปจับก้นก็ทำไมอ่ะ นึกถึงสาวมัธยมนะ อารมณ์มันอย่างนั้นแหละสาวมัธยม ไปเที่ยวซัมเมอร์กับแฟนในประมาณเนี้ย แต่อายุไล่เลี่ยกับบิจิเน็ตนะแต่ว่าบิจิตแก่เด็กกว่า มาสุ่มเลยก่อนจะสุ่มขอใช้นี่ก่อน จะสุ่มขอใช้ ไอ้คูปองนะที่เขาให้มาอย่าลืมไปใส่นะ ขอบคุณคำขอบคุณ thank you you จากผู้บริหารนะ เออ อยู่กันมานานนมและขอบคุณกันมากก็ดี อ่ะ เนี่ยเป็นใบที่ว่าได้จากนั่น คูณสิบ ได้จากไอ้บาร์โค้ดอ่ะจากโค้ดเอาใช้เจ็ดก่อน แดงเหอะแดงเหอะ แดงเหอะ ยังไงร้อนไหม โอเคขี้เกลือขี้กาก อ่าลูกัสโอเค บากัสสี่ใบ แจกน้อยจัง โอ้ข้ามไปเลย สามดาวทั้งนั้น มามาสุดท้าย แตกมั้งไหมแดงมั้งไหม ใจเย็น โอ้ยไม่มี ดูง่ายถ้าไม่มีไฟออกมาก็คือจบนะ ผมน่าจะชวดรอบนี้ มาสุ่มตู้นี้แล้วโอเคไป คงไม่ดวงดีเหมือนกับตอนคิสึรุหรอกนะ เออ ของชิซึรุก็ออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบิจิเด็ด บิจิเด็ด บิจิเด็ด โอ้ยออกมาถึงนี้ หัวบิจิเด็ดนะ ฮะ ยังไง บิจิเด็ด
勝負はこれからよ。飛んで。
อ๋อ
わいのまんじゅう分けた。
よーく見ててね。
ยังไงสุ่มรูบี้ทีเด็ก
私の魅力にしびれて倒れちゃうなんて、あなたよくわかってるじゃない。
ใช่ <laughs> โอ้ยจำเสียงได้เออเจเน็ตผมอยากได้นะ
覚悟はいいかい？
แค่นี้ก็พอเลยครับการ์ดไม่ต้องผมมีของเก่ามันสวยกว่า ของเก่ามันสวยกว่าที่เอาส้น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 ตีนส้นเท้าอ่ะเอารองเท้าส้นอ่ะส้นสูงอ่ะไปตีอ่ะน่ารักกว่าเยอะกว่าเยอะเลย เออมามาต่อต่อต่อ นี่ลืมลืมไปสุ่ม <laughs> ลืมไปสุ่มการ์ด เอาโรบี้ไปสุ่มการ์ดดีกว่าเมื่อกี้จริงๆ อ่าไม่แตกแล้ว โอเค อ่าเดี๋ยวผมไปสุ่มสุ่มการ์ดสักสองครั้งน้องไมซัมเมอร์ก็มา เออหกร้อยโอเคน่าจะน่าน่าจะได้อยู่ คาซูมิผมไม่เอานะผมไม่ชอบ อืม เอาแดง อ่าไม่มีแตก โอเค ไอชิซุรุ แตกรอบแรกเลยว่ะ แต่ต้องใช้รูบี้อ่ะ เหลืออีกเหลืออีกได้อีกสามครั้ง เซตผมก็เฉยๆนะ เออ คือผมเน้นสะสมอ่ะไม่ต้องมาเอาเวกห้าดาวพวกนี้หรอก มันเกินเกินไปผมจะเก็บไว้ช่วงรู้โคลัมโบนะ อ่าได้อีกได้อีกสองครั้ง อืม ยังไง แตกแดง คลิปไปเลย อ่าฮะ โอเค ยอมอีกสองร้อย เออ โอเค ผมผมช่วยถ้าไม่ตายเข้าไปนะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่ตายมันมันยังไงก็ได้ เพราะมันมีชุดสำรองอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมขอเปลี่ยนเป็นบิกินี่หน่อย เออเอาพวกซัมเมอร์มาก็ออกแปลกง่ายดีเว้ย
疲れた。
สุดแค่ตา
ああ、早くシャワー浴びて休みたい。
อ่าฮะ ครับก็ผมก็ได้สมดังใจนะ ผมอยากได้บิกินี่จริงๆนะ มัน <laughs> เออ ก็รู้กันนะ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อกำลังใจช่องผม ส่วนนี้ก็จากลาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย